ตอบผิดกูชนะเลยนะ
เอ็ด
โอ้ยกลมๆอย่างนี้ใช่เลย
ว่ากูชนะว่ะ
หกเอ็ด
ว่ะ
ชัวร์นะ ชัวร์นะ
หกเอ็ดชัวร์
ว่าหกสิบ
เป็นคำตอบที่
ต้องตัดสินแล้วตี
เลขกระเป๋าเลขอะไรแจ็คเดี๋ยวพี่โอนตังค์ <laughs> หกสิบเอ็ด
ไม่ได้เอาดี
มาดิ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 
เหม็น
เฮ้ยเอ้ย มาวงกลมอ่ะแบบวงกลมตรงกลางว่างไว้อ่ะวงกลมแบบโดนัทอ่ะ
นี่ไง
โอ้ยเอ้ย
ทำอะไรอ่ะ อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
อันนี้ใช้สมองใช้สมองใช้สมอง วงกลม โอ้ยกูเอ้ยวงกลมแบบวงกลม
มันต้องวงใหญ่ขนาดไหนอะ
ใหญ่อีกใหญ่อีกใหญ่อีกกว่านี้นึงเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเหยียบไปคนอื่นเข้าหน่อย
ถอยหลังถอยหลัง
ไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นแต่ยืนชิดๆกันไว้
เนี่ยเนี่ย
อ่ะ โอ้ยเป็นจุดศูนย์กลางนะ ดูง่าย
แล้วจุกมันอยู่ที่อะไรวะนะ
ดู ไอ้บอยยืนเหยียบขึ้นมาบอยเหยียบขึ้นมา
แม่งมันวงดีแล้วตอนเนี้ย
อ่ะอ่ะเกมชื่อเกมว่า นับเลขช้า ใครนับคนสุดท้ายตาย นับเลขซ้ำตาย
หนึ่ง
นับก่อนตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบ
นับอ่ะฟังฟังมันจะเราจะนับตามจำนวนสมาชิกอย่างเช่น เรามีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสามคน เราจะนับถึงเลขสิบสามใครได้เลขสิบสามใครได้เลขสิบสามใครนับถึงเลขสุดท้ายต้องออก ใครนับซ้ำกันออกคู่ โอเคไหม
อัพได้อัพได้สูงสุดกี่เลข
สิบสามตามจำนวนสมาชิกอันนี้มีมาคนหนึ่งนับสิบสี่นับได้เลขเดียว
ไม่ใช่ ละ
เลขเดียวใครพูด
เลขเดียวโอเค
ใครพูดอย่างอย่างเช่นว่าสามสองหนึ่งเริ่มหนึ่งต้องมีคนสองละสองแล้วก็สามสี่ห้าหกเจ็ดห้ามซ้ำกับคนอื่นอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อคือคือคือใครพูดก็ได้แต่อย่าพูดให้ซ้ำกันถ้าซ้ำกันคือ
ห้ามพูดซ้ำ
เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจ
เอออ่ะสิบสี่นะ
หนึ่ง
เอายัง
ลุงเล่นเปล่าลุงเล่นเปล่าแจกตังค์แจกตังค์ลุงเล่นเปล่าอ๋อไม่เล่นโอเคสิบสี่คน
สอง
เล่นเล่นเล่นมาเลย
อ่ะอ่ะอ่ะสิบห้าคนเหยียบให้ลุงหน่อยมาอยู่วงกลมเรียงจาก
ลุงลุงเขารู้ยังอ่ะลุงเขารู้ยังอ่ะ
อ่าอ่า
กติกาอีกครั้งครับ
กติกาคือมีสิบห้าเลข ตอนเนี้ยสองประมาณสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าอ่ะสิบห้าเลข ใครนับเลขสิบห้าตาย ตกเลขสิบห้าคือออก ใครนับเลขซ้ำกันออกคู่ โอเคไหมช้าได้เต็มที่ อืมแต่ห้ามนับ
เอายังครับ
สามคนอื่นมาว่านับเริ่มก่อนนะ
ได้ไหม
ฮะอะไรนะ
หลอกล่อได้ไหม
หลอกหลอกล่อไม่ได้หลอกล่อไม่ได้
ซ้ายไปขวาหรืออะไร
ไม่ไม่ไม่ใครพูดก็ได้ ใครพูดก็ได้เลยไม่มีซ้ายไปขวา อันเนี้ยแต่ห้าม
มาอีกคนนึงแล้วอ่ะ
เฮ้ยมาอีกคนละสิบหก
อ่ะสิบหกไอเซิร์ฟก็มา
เถอะมาเถอะมาเถอะมา
อ่ะ
ครับมีสิบหกคนเลยวะ
ไม่ไม่ถอยให้มันกว้างกว่านี้ก็ได้
แจกห้าหมื่นเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ใครผู้ชนะคนนี้แจกห้าหมื่นอ่ะได้ไปคนเดียวเลยเต็มเต็มมานะ
สิบหกใช่ไหมหมดสิบหกนะ
อ่าสิบหกนะไอ้เซิร์กรู้ป่ะน่ะเซิร์ก
ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไรผมไปนอนมา
เหม
คือ
คูณสามรอบ
นับนับมีทั้งหมดสิบหกคนใช่ไหมใครนับโดนเลขนับตามจำนวนสมาชิกทั้งหมดก็คือใครนับเลขโดนสิบหกคือออกและใครพูดเลขซ้ำกันคือออกใครพูดได้เร็วกว่าแล้วไม่มีใครแย่งเลขคนนั้นคือรอดอย่างเช่นหนึ่งได้แค่เลขเดียวนะหนึ่งคนหนึ่งเลขนะหนึ่งถ้าหนึ่งปุ๊บถ้าว่าเริ่มหนึ่งปุ๊บต้องมีคนสองถ้าใครพูดสองปุ๊บรอดแล้วตอนนั้นอะเข้าใจไหมในตามนั้นนั้น
พี่ตีมีคนมาอีกคนไหม
พอแล้วพอแล้วเล่นกันนี้แหละมาพร้อมนะมีสิบหกสมาชิกนับสามสองหนึ่งเริ่มหนึ่ง
หนึ่ง
สิบเอ็ด
ไอเซิร์กไอเซิร์กช้า
สอง
พี่หนึ่งไปแล้ว
สี่สี่
อะไรพร้อมกันเลย
ไอ้มิซ้ำใหม่มิมันซ้ำใหม่มิซ้ำใหม่
ผมพูดว่าหก
ซ้ำอ่ะ
เลย
ผมก็หกเหมือนกัน
สองสอง
เอ้ยมันหนึ่งซ้ำมาเมื่อกี้
ฟัง
มันหนึ่งซ้ำไป
หนึ่งซ้ำเอาออก
ฟังฟังฟังอันนี้ test ก่อนอะมันไม่มันไม่เข้าใจคือไม่ทุกคนทุกคนอะเอางี้โอเงียบ
ถอดหน้ากากถอดหน้ากากถอดหน้ากากเลย
โอเล่นด้วยโอเล่นด้วยนะย้ำว่าโอเล่นด้วยโอไม่ได้นับอย่างเดียวโอเล่นด้วยเข้าใจไหมเซิร์กพี่เล่นด้วย
อ่ะ
พี่เป็นคนนับด้วยพี่เป็นด้วยแสดงว่าพี่โกงสุดถูกต้องไหมอ่าแต่พี่ต้องมีวันออกไม่ต้องห่วงถ้าใครแย่งหนึ่งก็คือออกเลยอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมเพราะพี่เป็นคนนับอ่าและไม่ต้องตัดสินไม่ต้องฟังฟังไม่ข้ามเลขไม่ได้ต้องเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเข้าใจไหมต้องเรียงห้ามพี่เป็นคนตัดสินเองทุกคนเงียบเพราะพี่จะฟังเสียงเพราะพี่จำเสียงทุกคนได้โอเคไหมมาสามสองหนึ่งอ่ะอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งสิ
เอาออกอย่างนี้ออก
อย่าพึ่งดิสามสองหนึ่งเริ่มหนึ่ง
สิบสาม
เก้าอะไรไอ้แจ๊คเก้าอะไร
เก้าหลุดเก้าหลุด
มันต้องให้เรียงมันต้องให้เรียง
มันต้องเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาก็ซ้ำกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันก็มันก็เกี่ยวว่าถ้าใครพูดพร้อมกันมันก็ออกไงมันต้องตั้งเลขไว้ดิมีตั้งสิบหกเลขอ่ะเอออ่ะมาใหม่อันนี้ออกแล้วนะ
ไม่
อันนี้ออกแล้วนะ
มีคนพูดสิบหกนะ
มีสิบหกแม่งใช้สมองหน่อยดิ
เข้าใจแล้ว
อ่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจ
อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่ง
สอง
เจ็ด
เจ็ดโอ้ย
ไม่เข้าใจ
ออกเลย
อะไรวะเอาก็พูดพร้อมกันไม่ใช่หรอ
อะไรออกเลยอะไรมันต้องเรียงเลข
เรียงเลขพี่เรียงเลข
เลขพี่ยังดูจ้องใจฟังด้วยต้องใครถึงเลขอะไรแล้วพี่ถึงจะพูดเลขนั้นมาได้ไปพี่ออก
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
พี่ออก
ยังงงอยู่เลยเนี่ย
เออเดี๋ยวมีเกมสองเกมอ่ะ
อะไรวะ
มีสามตาอ่ะเหลือสิบห้าคนแล้วนะสิบห้าเลขแล้วนะสามสองหนึ่งเริ่มหนึ่ง
สอง
สาม
สาม
อ่ะไป
ดีออก
ไป ไปแจ็คไป
ไอ้แจ็คก่อนไม่
ไม่ไม่พูดพร้อมกัน
ไม่ไม่
ผมก่อนก็ผมก่อนนะ
พูดพร้อมกัน
จะมีกฎพูดก่อนไว้ทำไมอ่ะ
ไอ้บอยออก
พูดก่อนแล้วรอด
มุงแงมุงแงมุงแง
ไอ้จุกล้อหลอกไอ้แจ็คไอ้จุกล้อหลอก
หนึ่งสองสามเริ่มหนึ่ง
สอง
สาม
สาม
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไป
ไปเมื่อกี้ไปเมื่อกี้สาม
กันแน่เหรอ
ไปไปไป
ไป
ไป
ต่อเยอะ
สองสี่
ไอ้ร้อนด้วย
สิบสามเหลือสิบสามเลขแล้วนะนับหนึ่งสองสามหนึ่ง
สองสอง
อ่ะไปไปไอ้ก๊อต
กูก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่จริงพูดก่อนเลย
เราฟังเสียงเราฟังเสียงแล้วเหลือสิบเอ็ดเลขไอ้สิบสองเลขมาหนึ่งสองสามหนึ่ง
หนึ่งสอง
ไม่ไม่โอนหนึ่งก่อนก่อน
อันนี้ไง
โอนหนึ่งก่อน
ก่อนนะกู
ลุงออกลุงออกลุงออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดิมึงลองถามทุกคนดู
หนึ่งก่อน
เอามาหนึ่งอีก
ไม่ต้องวัดต้องหนึ่งโอ๊ตรับสามสองหนึ่งเริ่มไง
ทำไมอ่ะทำไมทำไมถึงต้องต้องหนึ่ง
งั้นกูกูนับได้ไหมล่ะงั้นกูเป็นคนนับได้ไหมล่ะ
ไอ้เอางี้
คนวงนอกนับดีกว่า
เอางี้เอางี้
เออมึงมึง
อ่าได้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 
เออถึงก็ไม่ออกสักทีอ่ะวันนี้
ชนะ
ทุกคนจ่ายตังค์อ่ะ
เหมือนกัน
เหลี่ยมอะเหลี่ยมเหลี่ยม
เหลี่ยมเหลี่ยมหนาเลย
ไปไปไปฟัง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 
ให้พี่โนนะก็ได้มั้งพี่
พี่โนนับอ่ะเริ่มใหม่มา
อ่าเตรียมตัวนะ
อ่า
เริ่ม
หนึ่ง
สอง
สาม
ห้า
ห้า
อ่าสองสองไอ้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 สอง
ยี่ห้าแล้วเหรอทำไมไม่ได้ยินเนี่ย
ใช่ไอ้เต๋อไอ้เต๋อพูดแล้วไอ้เต๋อพูดแล้วไอ้สม
ไม่ได้ยินมันอ่ะไม่ได้ยินเลย
มันพร้อมมันพร้อมต้องสอบต้องออก
อ่าเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
สิบ
เริ่ม
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเลขมั้ง
สอง
พี่โดนับก่อนดิ
สาม
ใครนับ
นับไปแล้ว
ไม่ได้นับเลย
เอาใหม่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 
พี่โดนับก่อน
ตะกี้เพิ่งมาเคลียร์
เตรียมตัวนะ อ่า เริ่ม
หนึ่ง
สอง
สอง
อ่าไป
ไอ้
จุกจิก
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
มา
อ่า เตรียมตัว
แล้วสองสี่หกแปดสิบอ่ะสิบเลข
เริ่ม
หนึ่งกูรอดแล้ว
สี่สอง
สาม
สี่
ไว้ทีมพูดอะไรอ่ะ
พูดอะไร
เต๋เต๋ไม่ทีมพูดอะไรไม่อย่าเพิ่งไอทีมพูดอะไรอ่ะตะกี้
ผมพูดว่าสองไง
มันพูดข้าวเมื่อกี้มันพูด
เออ
ไม่พูดสองพูดสอง
พูดสี่ไม่ใช่เหรอ
พูดสอง
พูดสี่ไปไม่ไม่ไม่เต๋ไม่ต้องออกไอทีมไอทีมเกียร์ไอทีมเกียร์ไป
พูดสองพูดสองพูดสอง
ไม่ไม่
ไม่ทีมว่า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 
พูดสองเนี่ย
ออกไปเลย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 
มึงออกมึงเดินออกไปก่อนแล้วด้วยแล้วมึงเดินเข้ามาใหม่มึงอย่ามาเกียน
เหลือเก้าใช่ไหมเหลือเก้าอ่าเตรียมตัว เริ่ม
หนึ่ง
หนึ่ง
ใครก่อน
ตีเอาตีเอา
อ่าเหลือแปด
กูนับเองกูนับเอง
โอเคโอเค
สามสองหนึ่งเริ่ม
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
อ่ะไอ้หกไอ้ใหญ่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 ออกไอ้ใหญ่ออก
เลย
ไอ้ใหญ่ออกไป
เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวแจ็คกี้จะตก
อ่ะ
เสียงกระตุกหลาย
สองสี่หกเจ็ดเจ็ดเลขหนึ่งสามเริ่ม
เริ่ม
อ่ะไป
อ้าว
ลุงลุง
ใจออก
เฮ้ยเฮ้ยลุงเชี่ยอะไรกูก่อนเลย
ไม่แน่ใจเมื่อกี้มันมัน
มันพร้อมกันงั้นออกคู่นะพร้อมกันออกคู่นะ
กูก่อนเลยกูก่อน
ว่าจำไปแล้วว่ากติกาใครพูดเลขพร้อมกันออกคู่ใช่
แต่เนี่ยมันแต่เนี่ยมัน
เพราะว่าพร้อมกัน
คนในวงเนี่ยมึงถามคนในวง
กูเป็นคนตั้งกิจกรรม
เสียกลัวไปก่อนเลย
อ่ะเอาใหม่นะถ้าพร้อมกันเอาใหม่ไม่ถ้าพร้อมกันว่าเอาออกคู่ถ้า
อาตี๋มันมีคนหนึ่งที่ไม่พูดเลยเว้ย
ไม่เอาเขาเรื่องของเขาไงก็สิ่งของเขาไงสิ่งของเขาไงสิ่งของเขาไง
มันมีคนหนึ่งที่ไม่พูดเลย
ถ้าลงเลขเขาสุดท้ายถ้าลงเลขเขาสุดท้าย
เป็นเหลี่ยมปะล่ะเป็นสมองคนอ่ะเออ
สามสองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ยมันบอกฉลาด
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
เรียบร้อย
ออกไปจะออกไป
เอา
อะไรใครพูดสี่ใครพูดสี่
ดีดีพูด
มาดีพูดมาดีพูดไปก่อน
มาดีพูดสี่อะไรมาดีพูดสาม
มาดีพูด
สามอะไรสามคน
มาดีพูดสี่
สามเตสามเต
มาดีพูดสี่ไปแล้วไอ้โง่เหลี่ยมโง่โง่เอาออกไปซะ
ออกมาออกมา
มันพูดตรงไหนวะ
พูดพูดก่อน
ไม่ตะกี้มาดีมาอะไรเนี่ยสามสองหนึ่งเริ่ม
หนึ่ง
อ่ะไม่ไม่ไอ้แจ็คพูดอะไร
ไม่เมื่อกี้
ไอ้แจ็คพูดอะไรไอ้แจ็คไอ้แจ็คพูดอะไรไอ้แจ็คออกมามึงอะออกมามึงอะออกมามึงอะออกมาอ่ะเหลือห้าแล้วห้าผู้พิชิตห้าเลขเท่านั้น
โอ้ห้าหมื่นห้าหมื่น
หนึ่งสาม
หนึ่ง
สาม
สาม
อ่ะไอ้
โอ้ยตื่นเต้น
หนึ่งสามเริ่ม
อ่าสี่หลักสี่
หนึ่ง
อ่ะไปไปไปมาดีออกมาดีออกมาดีออก
มาดีออกมาดีออกมาดีออก
สามสองหนึ่งเริ่ม
หนึ่ง
สอง
ไอ้เซิร์กออกไอ้เซิร์กออกไอ้เซิร์กออกเออ
อันนี้ชิงเลขหนึ่งเหรอเนี่ย
ไม่อ่ะเลขนี้มีเลขเราจะกำหนดเลขไว้ให้หนึ่งเลข นับไม่เกินสามเลขต่อหนึ่งคนเลขตายใครนับโดนเลขนั้นตาย
ยังไงวะ
ก็นับอย่างสมมติ
ก็ถ้าลุงหนึ่งใช่ไหมสองลุงสามลุงสี่อะไรเงี้ย
สิบสาม ไม่โอคิดไว้สิบสามเนี้ยใครโดนเลขสิบสามตาย นับได้ไม่เกินสามเลขนะไว้คิดไว้เลขไว้นะหนึ่งนะเลขยี่สิบสามเริ่ม ลุงก่อน
อะไรอ่ะทำไมต้องกลัว
ไม่หนึ่งสองสาม
ก็เริ่มที่ลุงไง
เลยเออ
เอาไม่เริ่มที่กูได้ปะล่ะ
ไอเต๋อพูดอ่ะ
เต๋อก็ได้
อ่ะหนึ่งสองสาม
อ๋อนับเคลียร์สองเลขหรือเท่าไหร่อ่ะ
สามเลขไม่ใช่เหรอ
สามเลขจะได้เท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
สามเลข
สี่
ห้าหก
เจ็ด
แปดเก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสี่
เอาละใกล้ละกูดูคนชนะละกูรู้คนชนะละ
สิบห้า
ไอ้เต๋ยไอ้เต๋ย
อาตีอย่าเป่าดิ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ไอ้เต๋ยชนะไอ้เต๋ยชนะไอ้เต๋ยเลขอะไรไอ้เต๋ยชนะ
ห้าสี่สามครับ
ไปเลี้ยงข้าวหมอไปเลี้ยงข้าวหมอ
ไปห้าหมื่น
ไม่ไม่กูคิดกูคิดยังไงลุงก็ชนะเมื่อกี้
ลุงลุง
นับรวดเฉยเลยนับรวดเฉย
คนนับสามไปก็แพ้
เมื่อกี้คิดว่าคิดว่าลุงชนะแล้วเมื่อกี้
ว่ากูลืมไปกูจะนับแค่สองไอ้เหี้ยกูลืมไปสัตว์
มาอีกเกมมาทุกคนเข้าใจแล้วมาวงกลมอีกรอบนึงให้ห้าหมื่นเร็วไม่แพ้แล้วนะทุกคนไม่มีพลาดแล้วนะ
ตอนตอนตอนพูดไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
มันก็รีเสียง
จอติ้งอ่ะ
บางคนได้ยิน
จัตติ้งจัตติ้งให้หมดจัตติ้งให้หมดไม่มีกระซิบ
บางคน
บางทีมันกระตุกไงมันเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวสม
ไอ้สมอยู่เปล่าอ่ะไม่อยู่ไม่เป็นไรเหลือสิบห้าเลข
สละสิทธิ์
น่าจะมีแบบคะแนนที่หนึ่งที่สองที่สามสักสาม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีพี่ไปแบ่งกันเอง
หมดพอดีมีปลอบใจเลย
มาอ่านอกจาก
ทั้งหมดสิบห้าใช่ไหม
จะนับเลขก่อนนะอืมหนึ่งสามหนึ่ง
สองสาม
สี่
สี่
ไอ้ก๊อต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 ไปเลย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้กันไอ้กันนะ
ไอ้ก๊อตนับไอ้ก๊อตเป็นคนนับ
หนึ่งสองสามเริ่ม
ใครวะใครหนึ่งวะ
เมื่อกี้ใคร
หย่อยหย่อยหย่อย
หย่อยหย่อยหย่อยโอเค
เอ้ยเหลี่ยมเด้อ
สอง
สาม
สี่
ห้า
อ่าคู่คู่ลุงลุงกาก
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะไม่ได้ยินเสียงคนเดียว
ได้ยินได้ยินได้ยินโอ้โหไอ้เต๋ยช้าไอ้เต๋ยช้าโอเคโอเคเนี่ยอ่ะมาอ่ะไอ้เต๋ย
หนึ่งสองสามเริ่ม
หนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้า
หก
ออก
อ่ะมาดีมาดีมาดีตัวเล็กออก อ่ะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
หนึ่ง
สอง
สองสี่หก
สาม
แปดสิบสิบเอ็ด
สี่
ห้า
หก
เจ็ดแปด
เก้า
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 ไปสองไปสองเลย
อะไรอะไรไม่ไม่มันต้องมีคนช้าดิมันมีคนช้าอีกดิ
ไอ้ตีมึงช้าสุด
ใช่แล้วสองคน
ก็คนแรกคือลุงอ่ะแล้วคนที่เหลือก็ต้องออกสิ
ไม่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 มันก็ต้องมีคนคนเดียว
อะไร
ก่อนถ้าช้าสุดก็คือไอ้ตีไอ้เซิร์กมาสองไอ้มาเก้า
อะไรโอ้มาเก้าก่อนไอ้โอ้ได้ยินเสียงเซิร์ฟตายสุดท้ายโอ้ได้ยินเสียงเซิร์ฟสุดท้าย
ได้ยินเสียงไอ้เซิร์กมาสอง
โอ้ได้ยินเสียงเซิร์ฟสุดท้าย
กูอ่ะฟัง
ไม่ไอ้ก๊อตมึงต้องฟังดิไอ้ก๊อตไอ้เต๋อมาดีต้องฟังดิ
ไม่ออก
ใครได้ยินไหมใครได้ยินไหม
เอาใหม่งั้นเอาใหม่เอาใหม่
เกี่ยวอะไรอ่ะอะไร
ไม่ไม่ไม่
สองคนมันถูกแล้ว
ไม่ไม่งั้นก็ออกคู่เลยออกคู่เลย
สองคนมันถูกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เอาอะไรอ่ะ
ไม่แต่
แค่คนเดียว
เอาใหม่ว่าเป็นคนจ่ายตังค์
แต่พี่บอกว่า
ได้
อะไร
จ่ายตังค์เอาใหม่ได้มาไอ้ก๊อตเอาใหม่ก๊อตเต๋อฟังใหม่นะมาดีฟังใหม่นะอ่ะเริ่ม
อ่ะเริ่ม
หนึ่ง
ใครตะโกนวะจะตกใจเลย
ห้าหก
เจ็ด
อ่ะไม่ไม่ไม่
ไปเจ็ดแล้วไปเจ็ดแล้ว
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดพร้อมกันกูวิ่งไก่ใบเซิร์ฟกูวิ่งไก่เซิร์ฟ
อะไรผมก่อน
กูวิ่งไก่เซิร์ฟ
พร้อมกัน
ใครพร้อมกัน
เราได้ยินพร้อมกันนะ
ไม่กรรมการตัดสินใจเลยข้างนอกตัดสินใจครับพร้อมเปล่ากรรมการข้างนอก
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
พร้อมกันออกเซิร์ฟกูวิ่ง
อะไรวะ
พร้อมกัน
กรรมการข้างนอกเลย
ทีนี้ออกเว้ยทีเมื่อกี้ไม่ออกเว้ย
ชอบโรโดแบบผม
ไม่ได้ครับผมก็จ่ายตังค์กูวิ่งทำไมครับ
ทีทีนี้พวกเองต้องคอยฟังแล้วล่ะพวกเองต้องช่วยฟังแล้ว
ต้องช่วยฟัง
เหลือสิบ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 
โอ้ยไงอ้วนก็ออกอยู่แล้วล่ะมันมีคนช่องเนี้ยเอาอ้วนออกอยู่ให้ได้อ่ะ
เลขสุดท้ายสิบแล้ว
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยยังยังยังเลยเฮ้ยรีบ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 ปรับออกนะรีบปรับออกนะรีบรีบปรับออกนะเอาใหม่ก่อนนับใหม่ต้องได้คำว่าเริ่มก่อนถึงจะเริ่มหนึ่ง
หนึ่งสองสามเริ่ม
หนึ่ง
สอง
อ่ะ
ผมก่อนผมก่อนผมก่อน
พี่โนชา
ไม่กรรมการ
พี่โนชา
กรรมการ
เฮ้ยกูยังไม่ได้พูดเลย
ไม่มาดีบอกว่าพร้อมกันครูพิงค์ไอ้เซิร์กว่าไง
ไม่รู้ไม่สนใจแล้ว
ไม่รู้
ก๊อต
เฮ้ยผมพูดก่อนนะ
พูดหลังมึงพูดหลัง
ขอ
อะไร
ปังฉุบกันเลย
มาไอทีมหลังเลยเหรอ
อะไร
ไม่รู้อ่ะนี่ได้ยินทีมก่อนนะ
เออ
ไปอะไรยินทีมก่อนก็ไปกรรมการตัดสินแล้วมาเดี๋ยวเข้ามาสองสี่หกแปดเก้าแล้วเก้าเลขแล้ว
หนึ่งสองสามเริ่ม
หนึ่ง
ทำไมเสียงขาดวะเดี๋ยวก่อน
สาม
สองแล้ว
สี่
เดินไปดูดิ
ฮะ
ใครมา
พี่ก่อน พี่ก่อนไปบอย
เขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูป
เสียงมันขาดหายวะพี่
กดไมค์ค้างไว้ดิ
กดไมค์ค้างเลยสิ
กดไมค์ค้างไว้เลย
อ่าเริ่ม
หนึ่ง
สอง
อ่า
กูก่อน
กรรมการ
กูก่อน
กรรมการครับ กรรมการว่าไง
ไอ้แจ๊ไม่เป็นเสียงออกมา
กรรมการกรรมการ
ไอเตยว่าไงเอาเลย
สูตรอ่ะลูก
ไอ้เตยอีกแล้วไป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 
ปากขยับมาแต่เสียงไม่ออก
ไปไปไปพี่จุกเอามาพี่จุกเอามาให้เขาเล่น
เอาส่วนตัวปะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยก่อนจริงๆก่อนจริง
เออ
กี่คนนะเนี่ยเหลือกี่คนเนี่ย
ใจกรรมการฟังนะกรรมการฟังนะ
เจ็ด
เผื่อเขาเอาเงินให้กรรมการคนชนะมันอ่าแบบกรรมการพูดดีอ่ะแบ่งเงิน
เจ็ดคนสุดท้าย
เหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ดใช่ไหม
มาดิ
ใช่ครับ
อ่า
เจ็ดเลขสุดท้าย
อ่าเริ่ม
หนึ่ง
สอง
ใครอยากใครอยากออกพร้อมกูกันหนึ่ง
สาม
กูมา
สี่
อ่ะมีสี่สองคนอ่ะมีสี่สองคนอ่ะห้าสองคนด้วย
ไม่ผมไม่ได้ยินว่ะ
มี
ผมไม่ได้ยินนะผมได้ยินห้าคนเดียวนะ
ไม่เปิด shouting เอาก็ได้
ผม shouting หมดแล้วเนี่ย
เดียว
ผมกด
ห้าหรือสี่เนี่ยมีสองคนน่ะ
ไม่มี
สี่สองมีสี่สองคน
ใช่มีสี่สองคน มีสี่สองคน
มีเหรอไม่มี
มีมี
มึงจะเถียงทำไมน่ะ
ใครพูดสี่
เนี่ย
ก็ถามในวงเนี่ยว่ามีหรือเปล่าใครพูดสี่
ใครพูดสารภาพมาเลย
คนเหนือที่จะเอาให้ได้เออ
เอ
ไปใครออกอ่ะไป
พูด
เฮ้ยยอมรับ
ใครพูดอ่ะใครพูดอ่ะไม่มี
งั้นเอาใหม่งั้นเอาใหม่
เอาใหม่
แต่ได้ยินจริงนะเว้ยพี่ตี
ไม่ไม่ไม่มึงพูดมึงพูดช้าๆเออต้องเงียบข้างนอกต้องเงียบ
เงียบเงียบเงียบ
เปิดเปิดไมค์ค้างเลยเปิดเปิดค้างไว้
เอาเริ่ม
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
เรียบร้อย
อาตีอาตีอาตีไปเลย
อ่าเดี๋ยวหก
อ่ะเริ่ม
หนึ่ง
สามเอ้ย
อ่าไป
เหลือสี่เหลือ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 สี่เลขแล้ว
ไอ้เหี้ยโลก
เหลือห้าเลขปะ
ห้าห้าห้า
สี่สี่คนที่ห้าเลือกออกไง
สอง
สาม
สี่
เตะ
ไอโจไอโจ
ไอจุกไอจุกไอจุก
จุกอ
เอาไป
จุกอพี่ไทยเอาตังค์มาให้เราพี่
เริ่ม
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
วิโดวิโด
วิโดวิโดวิโดแม่ง
ศึกแย่งหนึ่งกันตอนเนี้ย
อ่ะเริ่ม
หนึ่ง
สอง
พูดอะไรจะกู
ไอ้แจ๊คพูดอะไร
พูดสองไงพูดสองไงเอาไม่ได้เหรอพูดสองไงพูดสองไง
ภาษาไหนมึงเนี่ย
<laughs> ไม่ผมพูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดสองแล้ว
พูดจริงมันพูดไวเกิน
เหมือนตกใจอ่ะ
เลขเหี้ยอะไรเนี่ย
เลขเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยก็ผมพูดสองไง
ไปไทยออกไทยออก
ไทยออกไทยออก
ไทยออกมาสองคนสองคนสองคนผลไม้ผลไม้ทุกอย่างบนโลกไทยว่าใครจะตอบไม่ได้จังหวะว่าจะนับหนึ่งสองสามนับสามสองหนึ่งเริ่มเริ่มจากลุง
ไอ้แจ๊คมะละกอมะละห้ามซ้ำด้วยนะ
ห้ามซ้ำ
ทุเรียน
อะไร
ช่วยกันฟังด้วย
ผลไม้ใน
ผลไม้
ในโลกนี้
ในประเทศไทยในโลกเลย
นับไปนับไป
โอเค
ผักบุ้ง
หนึ่งสองสามเริ่มลุงเริ่ม
ทุเรียน
แตงกวา
ส้มครับ
ห้ามพูดอ่ะแตงกวาไม่ใช่ผลไม้แตงกวาไม่ใช่ผลไม้ออกเลยออกเลย
เป็นผัก
มึงอย่า
ได้แต่เป็นผัก
ไม่อ๋อผักไม่นับหรอไม่พี่
เอา
เอาไม่เอาไม่
อ่าเอาผลไม้ผลไม้
แตงกวาแตงกวา
ไม่เอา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 ลืมลืมคิดไม่ได้ไทยอย่างนี้
ตอบมาละ
ไทยอย่างนี้มีคนบอกไทยอย่างนี้มีคนบอกไม่เอาไม่เอา
แตงกวา
เอา
เอาเอาเอานี่อัวจะคิดเลขในใจไว้อัวอัวจะสัญญาสาบานเลยจะไม่มีลำเอียงอัวจะจดไว้ก่อนเลยอะคิดเลขในใจไว้ใครสองคนทายถูกคนนั้นได้
กี่หลัก
อัวจะบอก
กี่หลัก
สองแค่แค่หนึ่งถึงร้อยแล้วอัวจะบอกมากกว่าหรือน้อยกว่า
บวกกันเหรอ
ไม่ทายเลข
ทายเลข
แค่มากกว่ากับน้อยกว่าใช่ทายเลขให้ที่อัวคิดได้ถูกอัวเขียนไว้ก่อนแป๊บนึงนี่นะอัวจะเขียนอัวจะเขียนเลขไว้ในนี้เลยนะในป้ายนี้นะทุกคนนะอัวเขียนไว้นะครับอัวเขียนไว้นะโอเขียนไปแล้วโอเขียนไปแล้วนะโอปิดโอเขียนไปแล้วโอเขียนไปแล้วผมไม่ได้ยุ่ง
เร็วจดเร็วจดเร็วจดเร็ว
มาศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะโอจะบอกแค่มากกว่าหรือน้อยกว่าโอจะบอกอ่าใครจะเริ่มก่อน
แค่แจ็ค
นะครับห้าแปด
อืมเป็นคำตอบที่
เดี๋ยวตากูแล้วใช่ไหม
น้อยไป
เก้าเก้า
มากไปไอ้แจ็ค
มากไปอ่ะมากไปใช่ปะ
ใช่
อ่าเจ็ดเจ็ด
มากไป
เจ็ดเจ็ดดีกว่าแป๊บหนึ่งเอ่อหกเก้า
เป็นคำตอบที่
ถูกอยู่แล้วถ้าเป็นผู้อย่างเงี้ยเอาไปเลย
มากไป
อ้าว
มากไปเหรอวะ
เฮ้ยนี่เดี๋ยวแค่สิบเลข
มากไปเหรอ
เหลือแค่สิบเลขเอง
เร็วดิ
หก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 
เป็นคำตอบที่ มากไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแปดเลข
หกสี่ อย่าบอกนะว่าหกห้า
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกอยู่แล้ว
มากไป
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ย เร็วไอ้แจ็ค
ห้าเก้าครับ
ห้าเก้ามึงตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังยังห้าเก้ายัง
จับห้าแปด
น้อยไป
เฮ้ย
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 ไม่คิดเลขแล้วรู้
ใกล้แล้ว
ฮะ
น้อย
อะไรของเขา
แปดไปแล้วครับแปดไปแล้ว
เฮ้ยห้าเจ็ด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 
อะไร ก็บอกว่าน้อยไป
ตีพูดเลยตีพูดเลย
ครับเดี๋ยวอาตายแจ็คอาตายแจ็คอ่ะ
หกสาม
สามเลข
เอ้ยหกสามตอบไปยังอ่ะ
ยัง
ยัง
หกสามเป็นคำตอบที่ มากไป
เฮ้ยสองเลขเนี่ย
เหลือสามเลขนะ
เหลือสามเลข
หกสิบหกเอ็ดหกสอง
หกสอง
มากไป
มากไป
ต้องวัดแล้วสอง
สองเลขไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็ค
สองเลข
ไอ้แจ็ค เดาพี่ง่ายๆเองมองหน้าพี่และเองบอกเลยเลขนั่นแหละ มึงดูหน้าพี่
ลุงชนะเลยอ่ะ
มึงตอบผิดกูชนะเลยนะ
โอ้ยกลมๆอย่างนี้ใช่เลย
ว่ากูชนะว่ะ
หกเอ็ด
ชัวร์นะ ชัวร์นะ
ชัวร์
ว่าหกสิบ
เป็นคำตอบที่
ตัดสินแล้วตี
เลขกระเป๋าเลขอะไรแจ็คเดี๋ยวพี่โอนตังค์ หกสิบเอ็ด
ไม่ได้เอาดี
จริงนี่ดูสโกโป นี่ครับหกสิบเอ็ดทุกคน นี่เขาเขียนไว้นะ เห็นป่ะหกสิบเอ็ดเย้
เข้าบ้าน ตาย
เย้หกสิบเอ็ดเว้ย
ยินดี
สี่หกนะตีอาตีสี่หก
เอ้ย ห้าหมื่นครับเรียบร้อย อ่าแจกวันนี้แจกทุกวันไหนแจกทุกวันได้บอลไหนแจกทุกวันละหาอะไรมาเล่นฝึกไว้จะได้สมองไม่เปื่อย
กูนี่เข้าแชมป์สองสมัย
เข้าชิง
กูก็สาใจเข้าชิงสองรอบนับสามเลข สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า โอ้สะใจ
กูลืมไปกูใช้นิ้วนิ้วนับอยู่ไงแต่ประเด็นอะมันต้องนับแค่สองหรือหนึ่งก็ได้
ยอดจริงรู้ รู้เลยอ่ะ